ใช้ชีวิต ทุกๆวัน เสมือนหนึ่งมันเป็นวันสุดท้ายของชีวิต มันสำคัญ ที่สุด เพราะเป็นชีวิตที่เราอยู่กับ ทุกลมหายใจ ชีวิตที่อยู่กับปัจจุบันขณะ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรื่นรม ชีวิตที่เป็น เป็นชีวิตที่มีลมหายใจ และมีความรู้สึกตัว เป็นชีวิตที่เรารู้สึกกับจิตวิญญาณ และความ และความรับรู้ ที่แท้จริง ที่เกิดขึ้นจากหัวใจของเรา การใช้ชีวิต ในโลกยุคใหม่ โลกเสมือนจริง Metaverse คือโลกที่เรากำลังค้นพบชีวิต ที่เหนือกว่า ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม ชีวิตที่แตกต่าง และเป็นชีวิตที่เราค้นพบ กระบวนการแห่งความสำเร็จ หรือกระบวนการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราเรียกว่าศิลปะแห่งการ บรรลุถึงชีวิตอันยอดเยี่ยม Life of the Soul ชีวิตที่ยอดเยี่ยม ชีวิตที่ มหัศจรรย์ ชีวิตที่ทำให้เราค้นพบแสงสว่าง และความสำเร็จ ที่ไร้ขีดจำกัด และนี่คือ วิธีการที่จะทำให้เราเข้าสู่การจูนจิต ในในกระบวนการพิเศษที่เราเรียกว่าการ Warp Experience จิตที่เข้าถึงความสำเร็จ ที่ไร้ขีดจำกัด เริ่มต้นเมื่อคุณค้นพบชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง